Role play ของการสร้างรายงานภาษีซื้อ PMG จากการดึงรายงาน Not A CRD นะ ข้อมูลโปรแกรม AS 400 PMS ค่ะ อันดับแรกก็คือเราจะได้เอกสารใบกำกับภาษีจากหน้างานนะคะ ซึ่งก็จะเป็นใบกำกับภาษีของประชากิจมอเตอร์เซลเพราะว่า PMG เนี่ยซื้ออะไรจากประชากิจมอเตอร์เซลเยอะค่ะ ก็จะหลายร้อยใบต่อเดือน ดังนั้นเนี่ยมันเป็นบริษัทในเครือเดียวกัน ก็เลยคิดได้ว่าเราน่าจะไปดึงรายงานของประชากิจเองมาทำเป็นรายงานภาษีซื้อ เราก็ได้ลดการคีย์มือนะคะ โดยขั้นตอนที่เราได้จาก ของทางหน้างานแล้วนะคะ ในส่วนของใบกำกับภาษี เราก็จะติดต่อไปยังที่ AGS ให้ช่วย Export รายงานให้เราค่ะ นะคะ หลังจากนั้น ทาง AGS Export รายงานมาแล้ว เราก็จะนำรายงานของเขา มากรองหาเฉพาะที่เป็นประชากิจมอเตอร์เซลเท่านั้นค่ะ นะคะ เมื่อเรากรองได้ประชากิจมอเตอร์เซลเสร็จ ก็นำใบกำกับภาษีสีเขียวนี้นะคะ เนี่ยสีนี้มาดูวันที่เลขที่ตรงกับรายงานหรือไม่นะคะ หากครบ ถือว่าเป็นการส่งตรงกันนะคะ ถ้าไม่ครบเลยจะต้องตีกลับไปหน้างานว่าใบกำกับภาษีของประชากิจ หน้างานไม่มีหรือหน้างานมีแต่รายงานของประชากิจไม่มีก็แสดงว่าประชากิจ cancel ยกเลิกใบกำกับนั้นแต่หน้างานไม่รู้นะคะ แต่กรณีที่ตรงกันก็จะนำ ตัวที่เป็นค่าอะไหล่ประชากิจนะคะ มากรองใส่เข้าไปที่รายงานภาษีซื้อนะคะ รายงานภาษีซื้อก็จะเป็นหน้าแบบ หน้าตาทางที่สรรพากรกำหนดมา โดยมีลำดับที่วันที่เลขที่เอกสารชื่อลูกค้าจำนวนเงิน ภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็จำนวนเงินสุทธิค่ะ เมื่อเราได้มาเราก็จะนำมาวาง โดยวางก็จะรัน ตามวันที่เลขที่ของประชากิจนะคะแล้วก็ใส่ชื่อประชากิจมอเตอร์เซลแทนเข้าไปนะคะ ก็เป็นการ Copy วางตรงนี้ ก็จะเสร็จขั้นตอนแล้วก็ได้ยอดภาษีซื้อ นะคะ ได้ยอดซื้อยอดภาษีซื้อ และนำส่งสรรพากรเป็นการสรุปภาษีต่อไปว่ามีรายได้แล้วก็ภาษีขายเท่าไหร่ไอ้ภาษีซื้อเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นำส่งสรรพากรต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะจบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ